Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะก๊อฟจะมาทำคลิป random ให้เพื่อนๆกันนะ ในหัวข้อ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ตอนนี้เวลานี้เราลองมาดูกันนะ มาเช็คพลังงานอัปเดตกันนะคะ มาอัปเดตความคิดความรู้สึกของเขากันเนาะ วันนี้ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันหวยออกเนาะ ใครมีเลขเด็ดอะไรบ้างหรือเปล่า <laughs> มาดูกันนะคะ 6 เหรียญ ควีนถือไม้เท้า 10 ถ้วย ควีนถือดาบนะคะ The Lovers นะ 3 เหรียญนะคะ The Moon 4 ถ้วยนะ 9 เหรียญ The Empress นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็น 1 เหรียญ ความคิดความรู้สึกของเขานะคะ อัปเดตวันนี้นะ เวลานี้เหมือนกับว่าคนคนนี้อ่ะ เขามีความรู้สึกเหมือนกับมีความทุกข์ มีความเครียด มีความกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์อยู่บ้างนะคะ มีความคิดถึง The Moon เนี่ย The Moon กับ4ถ้วยมาด้วยกัน คือเป็นเหมือนกับ เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับมีความเครียดอยู่ข้างในใจลึกๆอ่ะ แต่ไม่ได้เครียดถึงขั้นแบบเป็น10ดาบ 9ดาบ 3ดาบอะไรขนาดนั้นนะ เหมือนในหัวเขาอะคิดเรื่องคุณเกี่ยวกับเรื่องความการสร้างครอบครัว การสร้างเนื้อสร้างตัว การทำยังไงถึงจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะนะคะ มันสามารถที่จะเติมเต็มกันอย่างมีความสุข สามารถที่จะเป็นไปได้ สามารถที่จะอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุข หรือมีโอกาสในการที่จะใช้ชีวิตร่วมกันสร้างครอบครัวร่วมกันได้ในอนาคต เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่า อยากทุ่มเท อยากมอบสิ่งดีๆ อยากให้สิ่งดีๆกับคุณ อยากให้คุณให้โอกาสกับเขา และเขาก็อยากให้โอกาสกับคุณในความสัมพันธ์ เป็นช่วงเวลาที่คนคนนี้กำลังรู้สึกแบบมีความคิดถึง มีความผูกพัน มีความแบบเสน่หา The Lovers เห็นไหมคะ เขารู้สึกว่า เขามีพลังงานคือเขาคิดถึงคุณอ่ะ มันเป็นความคิดถึงที่มันดีมันลงลึก มีความผูกพัน ไม่ได้คิดถึงแบบเดวิลนะ ไม่ได้เสน่หาแบบเดวิลที่จะมีแค่เรื่อง 18 บวก หรือในเรื่องของความเรื่องทางร่างกายอย่างเดียวไม่ใช่นะ แต่เขาคิดถึงคุณในรูปแบบของคนที่มองว่า วิทำไมคุณเป็นคู่กับเขาหรือเปล่า ทำไมมันถึงได้แบบ ตัดสินใจที่จะทิ้งคุณไม่ได้ หรือไม่สามารถตัดคุณออกจากความรู้สึกได้ หรือตัดคุณออกจากความรู้สึกภายในใจได้อะไรประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ควีนถือดาบมาขยายไพ่9เหรียญ เขามองว่าคุณดูสวย ดูสง่า ดูมีเสน่ห์ ตอนนี้เขามองว่าคุณดูเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าดูมี power มากๆอ่ะ The Empress 9 เหรียญ เป็นคนที่มี พลังอำนาจ เหมือนกับมีแรงดึงดูดบางอย่างที่คุณไปทำให้เขารู้สึกว่า คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ผูกพันน่ะ เขากำลังรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณเป็นคู่กันกับเขาหรือเปล่า หรือคุณกับเขาเคยมีบุญสัมพันธ์อะไรกันมาจากอดีตชาติไหม ทำไมถึงไม่สามารถลืมคุณได้ ไม่สามารถที่จะต่อให้คุณเป็นคนรักกันอยู่ก็ตาม แต่เขารู้สึกว่าความรักระหว่างคุณกับเขามันไม่เคยเก่าลงเลยอะค่ะ มันยังเป็นความรักที่เขายังรู้สึกว่า มันเฟรชชี่อยู่ตลอดอะ นึกออกไหม มันดู สดชื่น มันดูมีความสุข มันดูละมุนละไม มันดูอบอุ่น ถึงแม้ว่าบางครั้งโอเคเขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินความมั่นคงในชีวิตมากเกินไป หรือว่าคุณอาจจะ มัวแต่ไปโฟกัสในเรื่องของการเงินความมั่นคงเช่นกันอะไรประมาณเนี้ย แต่คนคนนี้ ต่อให้เขางานยุ่ง ต่อให้เขามีภาระหน้าที่เยอะ ต่อให้เขาอยากจะไปสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรก็แล้วแต่ แต่ในความคิดในจิตใต้สำนึกของเขา นะคะ ในหัวเขามีแต่เรื่องราวเกี่ยวกับคุณน่ะ ไปวนเวียนแต่เป็นเรื่องราวดีๆทั้งนั้นเลยนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน คนคนนี้เวลากลางคืนเวลารู้สึกแบบถ้าคุณกับเขาไม่ได้คุยกัน เป็นอารมณ์ของคนเหงา เป็นพลังงานของคนเหงา เวลาไม่ได้คุยไม่ได้เจอ ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันเหงาเหลือเกิน ถ้าบางคนคุณอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ไม่ชัดเจนหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เงียบๆนิ่งๆกันไปนะคะ ดูอิกนอดูแบบเพิกเฉย แต่จะบอกให้คนคนนี้ ถ้าการแสดงออกของเขาดูไม่ได้สนใจใยดีอะไรกับคุณหรือเพิกเฉยกับคุณน่ะ แต่ในความคิดในใจเขาไม่ได้คิดแบบนั้น การกระทำสวนทางกับความคิดมากๆนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับ powerful มากอะ คุณเป็นคนที่แบบ เป็นหนึ่งอะ เป็นหนึ่งในความคิดในใจเขาอะ คุณมีคุณค่า คุณมีทั้งความเก่ง คุณมีทั้งความสวย คุณมีพลังงานการเป็นภรรยาสูงมาก การเป็นแม่สูงมาก ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตาม แต่เขามองว่าคุณมีทั้งความอบอุ่น นะคะ เวลาที่เขาได้พูดได้คุยกับคุณเขาอบอุ่นใจ เขาสบายใจ แต่บางครั้งอาจจะมีบ้างที่เหมือนกับ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นสายเปย์ เป็นสายทุ่มเท อาจจะมีคนนั้นคนนี้เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นครอบครัวนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะใจกว้าง เป็นคนใจกว้าง ดูแลคนนั้นคนนี้ ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ จนบางครั้งอาจจะละเลยปล่อยปละมอง ปล่อยปละละเลยมองข้ามคุณไปบ้าง แต่จริงๆแล้วใจเขายังผูกติดกับคุณอยู่เลย The Lovers เพราะเขามองว่าคุณเหมือนกับเป็นคนที่เบื้องบนส่งมาเหมือนจักรวาลส่งมาให้คุณกับเขาได้มาเจอกันได้มาเป็นคู่กัน ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์บางคู่บางคนจะสมหวังหรือยังไม่สมหวังก็ตาม แต่ให้คุณรู้ไว้นะคะว่า คนคนนี้เห็นไหมคะ เขาคิดวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณนะ เขาอยากดูแลคุณ เห็นไหมคะ 6 เหรียญ เขาเป็นสายเปย์ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ ที่เปย์เขาหรือเขาเปย์คุณก็ได้นะ เขามองว่าเขาอยากทุ่มเทให้คุณ อยากเป็นผู้ให้ อยากดูแลคุณ อยากทำให้ทุกอย่าง มันดีที่สุดอะ อยากซื้อบ้าน อยากซื้อที่ดิน อยากมีบ้านในฝันกับคุณ อยากแบบมีลูก มีครอบครัว บางคนอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว มีลูกกันแล้ว แต่กำลังคิดที่อยากจะ คนคนนี้กำลังคิดที่อยากจะซื้อบ้านซื้อช่อง นะคะ มีสวนดอกไม้อยู่ตามป่าเขาลำเนาไพรพื้นที่ที่แบบเป็นธรรมชาติ คุณอาจจะมีความฝันความหวังร่วมกันก็ได้ จะบอกว่าคนคนนี้เขาก็คิดอยากที่จะทำให้คุณ ในแบบที่คุณกับเขาเคย สร้างฝันไว้ด้วยกันนะคะ เขาจะพยายามทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จ ตอนนี้เหมือนเขาเป็นช่วงเวลาที่เก็บเงินเก็บทองนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะวางแผนอนาคต โฟกัสไปที่เรื่องการเงินเป็นหลัก นะ แต่ให้คุณเข้าใจเขาว่า ไม่ว่าเขาจะเงียบหาย ไม่ว่าเขาจะดูแบบนิ่งเฉย หรือบางครั้งดูเหมือนเบื่อหน่ายคุณ ไม่ค่อยสนใจคุณ คุณไม่ต้องน้อยใจนะ หรือถ้าเขาเงียบไป นั่นคือเขากำลังไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะ เพื่อที่จะ ทำให้คุณมีความสุขที่สุด คือพลังงานวันนี้โอเคมากเลยนะ ถึงแม้จะมี The Moon กับ4ถ้วยมาด้วยกัน แต่เป็นความคิดถึง แต่ในหัวคือความคิดถึงคิดถึงคุณน่ะ อยากมามอบสิ่งดีๆให้คุณ เห็นไหมคะ ถ้วยมีมือยื่นขึ้นมา แต่เพียงแค่บางครั้งแน่นอนว่าเขาอาจจะมีบ้างความทุกข์ความไม่สบายใจความเครียดที่เกิดขึ้น แต่ให้คุณรู้ไว้เลยว่าในสายตาเขาที่มองคุณตอนนี้ความรู้สึก คือเขามองคุณเป็นคนที่ perfect มาก เขามองคุณเป็นคนที่เขาเลือกแล้วว่าคุณเนี่ยแหละ คือคนที่ใช่ คือคนที่เขาจะต้องร่วมใช้ชีวิตด้วย แต่งงานด้วย มีลูกด้วย แต่ถ้ามีลูกกันอยู่แล้ว แต่งงานกันอยู่แล้ว ถ้าเขาอาจจะ เงียบหายไปบ้าง ดูเหมือนดูเครียดไปบ้าง แต่ในใจเขาเป้าหมายคือการสร้างความสุขให้กับคุณและครอบครัว นะคะ บางคนคุณกำลังจะได้รับข่าวดีจากคนคนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านซื้อที่ดิน ซื้อสวนซื้อที่ดินที่มีสวนดอกไม้ มีสวนหย่อมสร้างอะไรที่เป็นแบบบ้านในฝันให้กับคุณน่ะ นะคะ บางคนคุณอาจจะได้เงินจากคนคนนี้มากๆเลยอ่ะ เขากำลังจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ ให้คุณอดทนอีกนิดนึง ทีนี้เรามาดูกันนะคะ บทสรุปนะคะ แล้วเขาคิดที่จะ ทำอะไรต่อคะ บทสรุป เขาจะทำมันได้ไหม แล้วเขาจะทำมันสำเร็จหรือเปล่า มาดูกันนะ 9ไม้เท้านะคะ The Empress มาเหมือนเดิมนะ 2เหรียญนะคะ The Fool นี่10เหรียญมาแล้วค่ะ10เหรียญมาแล้วแป๊บหนึ่งนะคะอุ้ยติดมานะคะ4เหรียญแล้วก็7เหรียญ โอ้โหนี่10ถ้วย10เหรียญบอกเลยว่าคุณเตรียมตัวได้เลย3ไม้เท้าเตรียมตัว รอรับกับความสุขได้เลยนะคะเพราะว่าใต้สำรับเป็น6ไม้เท้าคนคนนี้ทำได้สำเร็จแน่นอน นะคนคนนี้จะทำให้ทุกอย่าง ที่เขาเคยบอกเคยกล่าวเคยวางแผนอนาคตกันกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อรถลาซื้อสร้างบ้านในฝันนะคะหรือว่าสร้างเรือนหอหรืออาจจะวางแผนเรื่องการแต่งงานอาจจะวางแผนเกี่ยวกับการเดินทางมาพบมาเจอกัน คุณจะได้เจอกับเขาคุณจะได้รับกับความสำเร็จในความสัมพันธ์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะชัดเจนหรือยังไม่ชัดเจนก็ตาม คุณมีโอกาสได้เงินจากคนคนนี้แต่คุณต้องอดทนรอนิดหนึ่งนะ ตอนนี้เขากำลังไปพยายามเร่งหาเงินอย่างหนักเลยเก็บเงินเก็บทองคุณให้เวลากับเขานิดนึงบางคนอยู่ไกลกันนะคะสามไม้เท้าเดอะฟูบางคนอาจจะยังไม่ได้ยึดติดผูกมัดกันเพราะว่ายังมาเจอกันไม่ได้ด้วยอุปสรรคในเรื่องของระยะทางความห่างไกล นะแต่เขาคนนี้กำลังจะมาหาคุณค่ะกำลังจะมอบทุกอย่างให้คุณกำลังจะเอาเงินเอาทองหอบเงินหอบทองมาให้คุณกำลังจะมาสร้างทุกอย่างไปกับคุณนะต้องบอกก่อนนะคะว่าพลังงานนี้มันเป็นพลังงานรวมซึ่ง ก๊อฟก็ไม่รู้ว่า เรื่องราวนี้เป็นของใครนะคะเพราะเป็นแรนดอมแต่วันนี้เป็นพลังงานแบบนี้ นะคะที่เขากำลังจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ความมั่นคงทางการเงิน ความมั่นคงเกี่ยวกับความรักนะคะ10เหรียญ10ถ้วย7เหรียญ4เหรียญไพ่เหรียญทั้งนั้นเลย2เหรียญการเงินดีมากคิงถือเหรียญเห็นไหมคะความสำเร็จเขาจะนำความสำเร็จมาสู่คุณค่ะ อะไรที่คุณกำลังรอเขาบางคนไปทำงานหาเงินหาทองในต่างแดนในทางไกลในต่างจังหวัดต่างอำเภอไปเก็บเงินไปเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะมาขอคุณแต่งงานมาสร้างครอบครัวกับคุณซื้อบ้านให้คุณสร้างทำให้ทุกอย่างให้คุณมีความสุขอะไรประมาณนี้คนคนนี้ทำได้นะคะบอกเลยคุณเตรียมรับข่าวดีได้เลยค่ะ เขาสามารถทำในสิ่งนั้นได้แต่คุณต้องอดทนนิดนึง คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่โชคดีที่สุด The Empress เขาจะทำให้คุณมีความสุขที่สุดมีความพร้อมที่สุดทั้งเงินนะคะรถลามบ้านช่องมีหมดค่ะ นะคะบ้านที่อยู่ในสวนดอกไม้ท่ามกลางความสุขมีลูกมีเต้าด้วยกันกับคุณคุณจะได้รับการเติมเต็มมันจะเป็นอะไรที่มันแบบ เป็น Big Happy ของคุณเลยอะที่คุณกำลังจะได้รับจากคนคนนั้นนะ คนที่คุณรัก นะคะ ที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ แล้วก็สำหรับบางคนที่คุณกำลังเตรียมตัวจะเป็นเจ้าสาวเจ้าบ่าว คุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ เพราะคุณจะมีโอกาสสมหวังเกี่ยวกับในเรื่องของการแต่งงานด้วย นะ คุณอาจจะได้เงินสินสอดมหาศาล คุณอาจจะได้จะมากจะน้อยไม่เป็นไรอะแต่คือคุณจะมีโอกาสได้แต่งงาน นะคะ คุณจะมีโอกาสได้แต่งงาน คนคนนี้จะ มีการมาสู่ขอ จะมาพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนถ้าคิดจะตั้งครรภ์มีลูก คุณจะได้บุตร และจะเป็นบุตรที่มีบุญญาธิการด้วย นะคะ เป็นเด็กที่มีบุญมากๆนะคะ ความสำเร็จ แล้วคนคนนี้บางคนอาจจะทำในเรื่องของธุรกิจให้คุณมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ร้านดอกไม้ ร้านเสริมสวยอสังหาริมทรัพย์ บ้านเช่า โรงแรมอะไรก็ตามแต่ ร้านเพชร ร้านพลอย ร้าน อะไรก็ได้นะคะ ร้านอาหารอะไรพวกนี้ก็ได้ คือหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนก็ตามแต่ บางคนคุณจะได้ธุรกิจจากคนรัก ที่เขาคิดจะทำให้คุณ นะ อาจจะได้มรดก อาจจะได้เงินช่วยเหลือ หรืออาจจะได้เงินที่เขาอาจจะมอบให้คุณกับลูกไว้ดูแลตัวเอง ในยามที่เขาจะต้องเดินทางไปทำงานไกลๆจากคุณ นี่คือพลังงานดีมากเช้านี้นะคะ มาดูไพ่ออราเคิลกันนะ ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ มาดูกันนะคะ ไพ่ ออราเคิลอยากบอกอะไร ติดมา2ใบนะคะ Trust แล้วก็ Flirt นะคะ Wedding นี่ไง Getting to know each other นะคะ บอกเลยว่า กองนี้ไม่ใช่กองนี้ <laughs> Random พลังงานเช้านี้ดีมาก นะคะ ดีมากๆ คุณมีเกณฑ์ได้แต่งงาน หรือถ้าคุณแต่งงานอยู่แล้ว คุณจะได้ทรัพย์สินเงินทองเข้าของมีค่า จะมีคนมาเปย์คุณนะคะ หล่นมานะ The situation will improve นะคะ แล้วก็ communicate clearly นะคะ opportunity และ within the next few weeks นะ ภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีจากคนรักของคุณ จากเขาคนนั้นพลังงานดีจังเลยอะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นพลังงานของใครอะแต่ถ้าเป็นเรื่องดีๆ เรื่องราวดีๆ รับกันกลับไปแล้วกันเนาะ นะคะ รับกันกลับไป เพราะทุกอย่าง อะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรามี mindset คิดในเรื่องดีๆ เราก็สามารถดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิตเราได้ คุณจะได้รับโอกาสนั้นนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขา คุณจะได้รับโอกาสในการแต่งงาน รับโอกาสในเรื่องของการสร้างครอบครัว เป็นครอบเป็นครัวกัน มีความสุข มีลูก มีเต้าด้วยกัน ตามพลังงานหน้าไพ่ นะคะ ทีนี้มาดูไพ่ ข้อความแบบหนึ่ง มา มาดูกันใบแรกนะคะ คุณอาจโกรธเกลียดฉัน แต่ฉันไม่เคยโกรธเกลียดคุณเลยนะคะ คุณคือคนธรรมดาที่ทำให้ช่วงเวลาฉันพิเศษมากขึ้น ขอโทษที่ทำให้ความรักครั้งนี้อยู่ในความลับบางคนนะคะ ทุกสิ่งที่เธอให้มาฉันจะรักษาด้วยหัวใจของฉัน เธอคือคนในความฝันที่ฉันพบเจอในความจริงนะคะ ถึงเราจะเป็นคนรักกันไม่ได้ แต่เราเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้นะคะ ฉันจะไม่สัญญาแต่ฉันจะทำให้ดีที่สุด ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความรักของเรานะคะ ฉันเชื่อเสมอว่าคุณคือพรหมลิขิต รักแท้เราทั้งสองคือคู่กันนี่ไงเห็นไหมคะที่บอกไปนะคะว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ เมื่อถึงเวลาที่ฉันพร้อมฉันจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ฉันยังคงรักซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจต่อคุณเสมอ และภาพความทรงจำระหว่างเรายังคงงดงามเสมอไม่เคยเสื่อมคลาย นี่ก็คือเป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ คนคนนั้นก็รับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกๆกันกลับไปนะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ lida_tarot เข้าไปได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะ สวัสดีค่ะ